สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ สำหรับวันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมนะคะ ถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทย สำหรับคนที่จะนำวันที่แบบตะวันตกมาดูแล้วตรงนะคะ ก็สามารถนำมาดูได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ นั้นเอาที่ตรงกับคุณที่สุดนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ พลังงานของชาวตุลนะคะ สิ่งที่อาจารย์ได้นะคะ Strength นะคะ Light นะคะ แล้วก็ Health อาจจะเป็นลักษณะของ ความเข้มแข็งของชาวตุลนะคะ ความเข้มแข็ง ความอดทน ความพยายามของชาวตุลนะคะ กำลังนำคุณนะคะ มาสู่จุดนะคะ ที่คุณได้พบแสงสว่างนะคะ แสงสว่าง ความโชติช่วง ชัชวาลในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าการศึกษานะคะ ผลของความอดทน ความพยายาม ความเข้มแข็งของคุณเนี่ย ตอนนี้นะคะ เหมือนกำลังทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณมีความโดดเด่น คุณมีออร่ากระจายนะ ชาวตุลนะคะ คุณอาจจะทำงานหนักมามากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เหมือนไพ่อาจจะบอกว่าดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ชาวตุล หรือบางคนที่อาจจะเจ็บป่วยอยู่นะคะ Health ตัวนี้อาจจะเหมือนกับว่า Health กับ Light มาด้วยกันแล้วก็ Strength นะคะ คุณจะกลับมาหายป่วย กลับมาแข็งแรง กลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานขึ้นมาค่อนข้างดีทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวนะคะ จากไพ่ทาโร่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ไพ่ทาโร่ที่ ชุดใหญ่นะคะ ใบใหญ่นิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นเรื่องราวนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนของชาวตุลกันดีกว่า ใบแรกนะคะ คุณขึ้นมานะคะ มีไพ่ของ Hangman อุ้ย เดี๋ยว มาลุ้นกันนะคะว่า Hangman มาพร้อมกับอะไร ว้าว The Star นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาตรงกับ Strength แล้วก็ Light ตัวนี้เลยนะคะ เอา <laughs> เขาปลิวมาเองนะตรงนี้นะคะ เขาอยากออกนะคะ Strength ค่ะ ไม่ใช่ Temperance นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของสองไม้เท้าค่ะ พลังงานของการก้าวไปข้างหน้านะคะ ชาวตุล อ๋อ อีกใบหนึ่งไม่แน่ใจจะพอไหม ยัดเลื่อนไพ่นิดนึงนะคะ จะได้ วางอีกหนึ่งแถวได้ 8ไม้เท้าค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะตรงนี้ มี5ถ้วย โอ้โห <laughs> ว้าว The Sun ค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ Princess of Swords นะคะ เจ้าหญิงดาบหรือเจ้าชายดาบนะคะ ชาวตุล 7ถ้วยค่ะ แล้วก็9ถ้วยนะคะ 1ถ้วย ทำไม1ถ้วยมาในตำแหน่งของเรื่องการงาน 9เหรียญ โอ้ย การเงิน <laughs> การเงินโชคลาภนะคะ มาที9เหรียญเลยนะคะ เยอะเลยนะ 9เหรียญนะคะ แล้วก็1ไม้เท้าค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตรงนี้นะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมเอ่ย อาจารย์ น่าจะต้องถอยออกมานิดนึง โอเคนะคะ น่าจะโอเคละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ตัวคุณขึ้นมานะคะ เป็นแฮงแมน จริงๆไพ่ของแฮงแมนเนี่ย มันไม่ใช่ไพ่อะไรที่มันแบบโหดร้ายนะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าแฮงแมนเนี่ย จริงๆเขาเป็นเทพนะ เขาชื่อเทพโอดินนะคะ เทพโอดินองค์นี้นะคะ เป็นคนที่คิดค้นอักษรรูนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อาจารย์จำไม่ได้ว่าในตำนานเนี่ยเขาแก้ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเรือนะคะ เรื่องของเรือ เรือเดินสมุทร เรืออะไรที่เทพโอดินเนี่ยจริงๆเป็นเทพที่ชาวไวกิ้งอะนะคะ เขาเคารพนับถือกันมากๆนะตรงนี้ สำหรับ ตรงนี้นะคะ เทพโอดินเนี่ยต้องมาห้อยหัวนะคะ กับต้นไม้แห่งชีวิตนะคะ เป็นเวลาถึง 9 วัน 9 คืน เพื่อหาทางแก้ไขปัญหานะ ตรงนี้นะคะ อารมณ์แบบว่าเหมือนเป็นการตรัสรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานะ ตรงนี้นะคะ แสงสว่างที่ออกมานะ เพราะนั้นเหมือนกับชาวตุลเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ทำไมคุณตรงกับไพ่ที่ออกมาโดยรวมตรงนี้ทั้งที่ใช้ไพ่เป็นคนละชุดคนละสไตล์นะคะ ทาโร่แล้วก็ออราเคิลนะคะ แต่ว่าพลังงานขึ้นมาตรงกันมากๆนะคะ เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ ชาวตุลคุณเป็นคนที่อดทนนะคะ รอคอยมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคมากมายหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณทุ่มเทเนี่ย บางทีมันได้มา มันยังไม่ได้นะคะ หรือมันได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ คุณรอคอยถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณรอคอยถึงวันหนึ่งที่คุณจะได้สมหวังนะคะ แล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณก็คือจะได้ตามสิ่งที่คุณหวังนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ความอดทนนะคะ Strength ของคุณนะคะ ความอดทนของคุณ Hangman กับ Strength ที่มันรอคอยอันแสนยาวนานก็ได้นะคะ สำหรับบางคนเนี่ย ตอนนี้นะคะ มันกำลังจะเกิดผล มันเห็นทางสว่างนะคะ ในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะ แล้วภายใต้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภายใต้ เงื่อนไข ภายใต้อะไรบางอย่างนะคะ ภายใต้สิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ คุณเห็นถึงทางไปต่อนะ 2ไม้เท้า 8ไม้เท้า การที่จะไปต่อกับ สิ่งที่คุณกำลังเรียนนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำหน้าที่การงาน หรือว่า กำลังทำธุรกิจอะไรบางอย่างอยู่นะ บางครั้งนะคะ คุณอาจจะเจอกับความผิดหวังนะคะ อุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจ ทำให้คุณผิดกับความคาดหมายที่คุณตั้งเอาไว้นะ มันเหมือนกับบางอย่างเนี่ยมันพังทลายไปต่อหน้าต่อตา ถ้วย3ถ้วยที่มันล้มไปต่อหน้าต่อตานะคะ แต่เบื้องหลังคุณเนี่ยมันยังมีอีก2ถ้วยนะ เหมือนกับ2ไม้เท้าตรงนี้นะคะ ที่ Temperance นะคะ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ มีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามานะคะ พลังของ The Star นะคะ ความโดดเด่นจากความสามารถของคุณนะคะ โอกาสจังหวะดีๆนะคะ กำลังมีเข้ามาหาชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะ เพราะนั้นอะไรที่มันเสียแล้วเสียไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ไปต่อนะคะ กับความหวังใหม่ๆ ตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่นะคะ แล้วไปต่อกับสิ่งที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้น หรือคุณกำลังจะแก้ไขมันให้ดีขึ้นนะคะ เพราะน้องนี้ดึงพลังของคุณกลับมานะ เพราะนั้นไพ่ถึงขึ้นมาใบแรกเป็น Strength นะคะ ชาวตุลนะ คุณจะได้ มีโอกาสนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณทุ่มเทมากๆนะคะ ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตาม แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ มันจะมีลู่ทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเห็นทางสว่างในการแก้ไขปัญหานะคะ The Star กับ Light มาด้วยกัน แถมด้วยพลังของ The Sun เห็นไหมคะ ไพ่ที่ดีที่สุดในชุดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตำแหน่งที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งที่มันอยู่มาท้ายสุดมารั้งท้ายซะหน่อยนึงนะคะ แต่ตำแหน่งของ The Sun อยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นอุปสรรคที่คุณกำลังจะฝ่าฟัน คุณกำลังจะ แก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ หรือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้นะคะ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ พลังของ The Sun เป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่สมกับที่คุณรอคอยนะ Hangman สมกับที่คุณตั้งความหวังเอาไว้ใหม่ สมกับที่คุณพยายามแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันนะคะ การเงินนะคะ 9 เหรียญจะเข้ามาแบบปังๆนะ ตอนนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจทำอะไรนะคะหรือบางคนเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ทำด้วยใจรักนะคะ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคตินะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ที่คุณกำลังได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วคุณแฮปปี้ที่จะทำมัน คุณได้โอกาสพิสูจน์ฝีมือ ทำจนประสบความสำเร็จ หรือเป็นงานเก่าแต่คุณเปลี่ยนมุมมองนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนมุมมอง ทำมันด้วยความรัก ทำมันด้วยความใส่ใจนะคะ ทำมันด้วยความทุ่มเทแล้วเป็นโอกาสที่คุณจะได้พิสูจน์ฝีมือและประสบความสำเร็จ นะ ตอนนี้นะคะ มีโอกาสที่ความเป็น The Star เนี่ยนะคะ ตัวของชาวตุลคุณจะโดดเด่น คุณจะได้รับการยอมรับนะคะ ในสิ่งที่คุณต่อสู้ฝ่าฟัน คุณพยายามใช้ทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงสมองนะคะ ในการทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ นะคะ ส่วนใครที่จะทำเรื่องของงานใหม่ โครงการใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ เหมือนหลังจากที่มันติดขัดมันผ่านปัญหาอะไรมาแล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ชาวตุลเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ไปต่อได้นะคะ สองไม้เท้าเห็นถึงลู่ทางอะไรใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆนะคะ เป้าหมายที่อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วคุณจะสามารถพัฒนาตัวเอง พัฒนางานของคุณให้ประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ พลังของ The Sun ตรงนี้ ตัวคุณนะคะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ชาวตุลนะคะในเดือนนี้คุณเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายดาบนะคะ เป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายดาบที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่สู้แล้วชนะนะคะ รวมถึงฟ้าก็เปิดทางให้กับชาวตุลนะคะ ในการที่จะให้เจอโอกาสดีๆนะคะ เจอการเปลี่ยนแปลงที่มีโอกาสนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในเรื่องของทั้งการเงินการงาน การยอมรับ ใครที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับซื้อขายออนไลน์งานยูทูบเบอร์อะไรต่างๆนะคะ มีไพ่ของ Temperance กับ The Star นะคะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ใส่ เขาเรียกว่าอะไร ใส่เทคนิค ใส่มุกตลก ใส่อะไรที่ทำให้ดูแบบมีเสน่ห์นะคะ ในงานออนไลน์ ในงานยูทูบเบอร์ของคุณนะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะโด่งดังประสบความสำเร็จนะ มันโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ คนชื่นชอบนะคะ เพราะนั้นโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ อย่ารอช้านะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ 1 ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะเจอช่องทางดีๆนะคะ บางคนจะได้ทำงานในที่ใหม่ก็ได้นะคะ หรืองานที่คุณสมัครไว้นานแล้วนะคะ แฮงแมนรอคอยนะคะ เขาเพิ่งมาเรียกตัวให้คุณไปทำนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้นะ นั้นจะได้เริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะ มีความโดดเด่นมากๆนะ ชาวตุล ส่วนในเรื่องของ การเรียนนะคะ การเรียนของชาวตุลเองนะ อาจารย์ว่า อาจจะมีการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง ใครที่รอนะคะ อุปสรรคในเรื่องของการทำวิจัย วิทยานิพนธ์ โครงการโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ในเดือนนี้ดูมีลู่ทางใหม่ๆ ดูมีความหวังที่มันชัดเจนขึ้นมานะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาเองเนี่ยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เปลี่ยนอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์นะคะ เปลี่ยนอะไรบางอย่าง แล้วปรากฏว่ามันเห็นทางไปที่มันจะประสบความสำเร็จได้ดีมากกว่าเดิมนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำที่กำลังจะแก้ไขตรงนี้นะคะ มันทำให้คุณโดดเด่นนะคะ มันทำให้คุณดูแบบว่า เอ้ย มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ เก่งมากๆ ได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆนะคะ หลังจากที่อาจจะเศร้านะ เคยทำหัวข้อเก่าหรืออะไรมาตรงนี้แล้วมันดูไม่โอเค มันถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจนะ พอมาปรับเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะนั้นโดยสรุปนะอาจารย์ว่าในเดือนนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วดีนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วมันดังมันปังขึ้นมานะคะ การเงินนะคะ 9เหรียญนะคะ ก็จะกลับมาดีด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่จะเลือกงานอะไรบางอย่างนะ 7ถ้วยแล้วก็9ถ้วยนะคะ หรือบางคน ได้เลือกโปรเจกต์ที่ถูกใจนะคะ หรือบางคนเลือก ทำงานเสริมอาชีพเสริมก็ได้นะคะ เนี่ยเหมือนคุณมีความฝันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชาวตุลแล้วคุณกำลังเลือกอยู่ว่าคุณกำลังจะทำฝันอันไหนของคุณให้เป็นจริง คุณอาจจะเรียงลำดับด้วยก็ได้นะคะ ความฝันโปรเจกต์ที่1 โปรเจกต์ที่2 โปรเจกต์ที่3นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ดังนั้นมันมีโอกาสนะคะ ได้ลงมือทำแล้วก็ เห็นลู่ทางใหม่ๆในการที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ย มีการประสบความสำเร็จมากขึ้นนะตรงนี้ เรื่องงานเรื่องอะไรตรงนี้น่าจะโอเคแล้วนะคะ บางคนงานที่เป็นศิลปินนะคะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ งานเกี่ยวกับศิลปะนะคะ โดดเด่นมากๆ งานออนไลน์ งานยูทูบเบอร์นะ ตรงนี้นะคะ งานออกแบบตกแต่งนะคะ Temperance กับ The Star ขึ้นมานะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะของการไป ออกแบบนะคะ บ้านเก่าให้กลายเป็นบ้านใหม่ แล้วคุณออกแบบได้สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีลูกค้าแบบพยายามติดต่อเข้ามานะ ทำให้คุณเริ่มมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับนะคะ เป็นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือบางคน ร้องเพลงลง YouTube ลง TikTok นะ ตรงนี้นะคะ แล้วอยู่ดีๆมีคนชอบนะคะ คุณอาจจะทำช่องไว้นานแล้วนะ แต่บางทีเนี่ย คลิปที่คุณกำลังจะลงใหม่ๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณแบบได้รับการยอมรับ ได้รับการ เขาเรียกว่าชื่นชมชื่นชอบนะคะ มีโอกาสโด่งดังขึ้นมาในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบลงมือทำขึ้นมานะคะ ชาวตุล สำหรับในเรื่องของความรักนะ น่าจะเป็นความรักแล้วนะคะ ความรักของคนโสด โอ้โห 8ไม้เท้า นะคะ ใต้8ไม้เท้าคือ5ถ้วยค่ะ นะ เพราะนั้นคนโสดนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคนโสดชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักมาก่อนนะคะ เคยเศร้าเสียใจกับความรัก หรือบางคนเพิ่งอกหักมาหมาดๆนะ ตรงนี้นะคะ ยังมีคราบน้ำตาอยู่เลย ไม่รู้จะหาใครมาเช็ดน้ำตาดีนะคะ ก็เลยหันไปทำงานนะคะ ค้ำแข่งกับงาน ทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ นะ ฉันโอเค ฉันไม่เป็นไรนะคะ ชาวตุลเข้มแข็ง อารมณ์แบบนี้นะคะ คุณสเตนไงนะคะ แต่ลึกๆข้างในคุณแอบเศร้า คุณแอบอ่อนไหวเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนโสดนะ 9เหรียญ โสดที่หล่อๆสวยๆนะคะ ดูมีเสน่ห์ แต่งตัวดี บุคลิกดี พูดจาดีนะคะ โปรไฟล์ดีมากๆนะคะ เพราะนั้นคุณโดดเด่นน่ะนะคะ ก็เลยมีคนที่อยากจะเข้ามา หลงเสน่ห์ของคุณนะคะ 1ถ้วยนะ อาจจะมีใครที่แบบว่าเข้ามาปิ๊งปังมาหลงรักคุณนะคะ คนคนนี้เขาก็อาจจะเป็นคนที่เป็นพลังงานของชาวตุลเองนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมเองก็ได้นะคะ ชาวกุมมิถุนแล้วก็ตุลนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของ ธาตุน้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีใครบางคนที่หลงรักอยากเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกใหม่ให้กับคุณ หรือบางคนอยากมาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ คนโสดนะ เพราะนั้น คุณกำลังรอดูเขานะคะ ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยนะ เหมือนคุณไม่ปฏิเสธ แต่คุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ คุณจะรอดูให้มั่นใจให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่าคนคนนี้จะสามารถไปต่อคุณได้2ไม้เท้านะคะ หรือว่าคุณ2คนเนี่ยจะมีการปรับตัวเข้าหากันแล้วเป็นความรักที่ไปต่อด้วยกันได้ เพราะนั้นคนโสดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นคนโสดแบบห่วงความโสดนิดนึง <laughs> นะคะ กลัวจะต้องเจ็บอีก กลัวจะต้องแบบว่าเจออะไรที่ไม่ดีอีกนะ เพราะนั้นคุณค่อนข้างสกรีนคนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ยังรอดูท่าทีเขาไปก่อนนะ โอเคนะคะ คนโสดนะ แต่ก็ยังเหมือนกับว่าจะได้มีคนเข้ามาคุยนะ มีคนที่ดูโอเค ดูโดดเด่น ดูน่าสนใจเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ มีคู่แล้ว คู่ของคุณนะคะ เจ้าหญิงและเจ้าชายดาบ คู่ของคุณนะคะ มาด้วย The Sun แล้วก็7ถ้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะ มันเป็นอะไรที่คุณกำลังมีความฝันร่วมกันนะคะ กำลังรอคอยอะไรบางอย่างด้วยความหวัง หรือบางคนกำลังรอคอยวันที่จะได้แต่งงานกันมี The Sun เข้ามาด้วยนะคะ The Star เข้ามาด้วย วันที่ได้แต่งงานกัน หรือไปซื้อบ้านซื้ออะไรไว้ด้วยกันรอคอยวันที่ได้ไปเข้าบ้านใหม่ไปเข้าเรือนหอด้วยกันก็ได้นะคะ ชาวตุลสำหรับความรักของคนที่มีคู่นะ อาจารย์ว่าคุณผ่านปัญหาอะไรที่มันอาจจะเศร้าๆที่มันไม่เข้าใจกันมาเยอะแล้ว แต่ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยนะคะ เหมือนคุณยังมีความฝัน ยังมีเป้าหมายชีวิตอะไรที่ยังแบบ มีความมั่นคงร่วมกันอยู่ด้วยพลังของ The Sun นะคะ คุณก็เลยรอคอยหรือบางคนรองานวิวาห์ <laughs> นะคะ รอเลิกรออะไร รอโควิดผ่านพ้นได้มาแต่งงานกัน อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เหมือนคุณแอบเศร้าๆนะคะ กับความรักของคุณนะคะ เหมือนคุณรู้สึกตั้งความหวังไว้กับคนรักของคุณมากๆนะคะ พลังของ The Sun ตรงนี้นะคะ อยากที่จะไปต่อกับเขา แต่เหมือนกับว่า ตัวเขาเองเนี่ยยังให้คุณรออยู่นะ ตัวเขาอาจจะมีตัวเลือกหลายคนก็ได้นะคะ ความเป็น9ถ้วยตรงนี้นะคะ คุณก็เลยอาจจะต้องเหมือนกับ รอดูท่าทีของเขานะคะ แต่คุณยังมีความหวังนะสำหรับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ เหมือนคุณไม่ถอดใจนะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณรักจริงแล้วคุณก็รอคอยเขาได้อะ เพราะเป็น The Star กับ Hangman ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับบางคนอาจจะเป็นความรักนะ หนึ่งถ้วยความรักแรกพบความรักครั้งแรกของกันและกันก็ได้นะคะ ก็เลยอดทนรอคอยเหลือเกินนะคะ รอให้อุปสรรคต่างๆมันผ่านพ้นนะ รอให้มันเกิดความหวังหรืออะไรตรงนี้ขึ้นมานะคะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่อาจจะเคยจบกันไปแล้ว เคยเดินออกมาจาก เขาเรียกว่าชีวิตของกันและกันแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าใจมันยังผูกพันกันอยู่ ก็เลยต้องกลับมานะคะ กลับมาเป็นคู่กันอีกนะคะ เนี่ย Temperance แล้วก็ The Star นะคะ กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ยังรอคอยความหวังที่จะได้ชัดเจน ได้ลงเอยด้วยกันนะคะ เพราะว่าคุณสองคนยังมีความรักความผูกพันกันมากๆนะคะ ภายนอกคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะทำตัวเหมือนกับ9เหรียญนะคะ เป็นคนที่โสดนะคะ หล่อๆสวยๆรวยๆนะคะ แฮปปี้กับชีวิตนะคะ คุณอาจจะไม่เปิดใจรับใครเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณมีความรักของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณรอคอยความรักของคุณที่จะเป็นจริงขึ้นมานะ ค่ะ เดี๋ยวความรักอาจารย์ดูให้นะคะ ในคลิปที่เป็น เขาเรียกว่าคลิป คลิปไม่ใช่คลิปพิเศษ คลิปความรักโดยตรงนะคะ อยู่แล้วนะ เหมือนกับเดือนที่แล้วอาจารย์ลืมทำนะ คลิปของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้นะคะ พฤศจิกายนอาจารย์จะทำให้เป็น สถานะแรกเลยนะคะ <laughs> ค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูนะคะ สำหรับไพ่ Oracle นะคะ ว่าจะบอกกับชาวตุลยังไงบ้างนะ ขออภัยสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์พูดแล้วก็นึกได้ว่าเหมือนอาจารย์ทำไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ้นนะคะกับพลังงานตรงนี้ดีกว่า Maintain your childlike spirit นะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ชาวตุลนะคะ เหมือนกับปลดปล่อยแรงกดดันอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มัน เห็นความสำเร็จนะคะ มันเห็นทางไปต่อได้ มันทำให้คุณแบบรู้สึกแฮปปี้ รู้สึกปล่อยแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ปล่อยความคิดให้อิสระนะคะ มันคลายจากแรงกดดันต่างๆลงได้เยอะเลยนะคะ มันทำให้ชีวิตคุณแฮปปี้เบาลงมากๆนะคะ อารมณ์แบบนี้ Idea course of action นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณคิดสร้างสรรค์อะไรยังไงนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ลงมือทำนะคะ ลงมือทำแล้วมันประสบความสำเร็จขึ้นมาด้วย Illumination นะคะ การเห็นภาพนะคะ จะแปลว่าภาพนิมิต <laughs> เอาเป็นภาพฝันแล้วกันนะ นะคะ เป็นภาพฝันหรือบางคนถ้าเกิดเป็นภาพนิมิตก็เป็นลักษณะเหมือนคุณมีเซนส์นะคะ คุณมีเซนส์นะคะ คุณเห็นภาพของคุณเนี่ยนะคะ โดดเด่นประสบความสำเร็จนะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เหมือนกับว่าภาพตรงนี้นะคะ มันเป็นจริงในความรู้สึกของคุณ เหมือนกับที่คุณเคยมีนิมิตมาก่อนก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือคุณเห็นเป้าหมายของคุณในอนาคต แล้วคุณกำลังทำมันให้เป็นจริงนะ ตรงนี้นะคะ คุณรู้ดีว่า คุณจะต้องทำมันให้ได้ แล้วมันจะเป็นจริงในที่สุดนะ Illumination นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเซนส์แรงขนาดไหนด้วยนะ ตรงนี้นะคะ มาดูอีกชุดหนึ่งกันดีกว่านะคะ จอย ว้าวนะคะ เป็นช่วงเวลานะคะ ที่เหมือนกับว่าชีวิตของชาวตุลนะคะ ปลอดโปร่งโล่งใจนะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ กลับมาสบายอกสบายใจ มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือคุณค้นพบนะคะ หนทางอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถ สร้างเป็นรายได้ขึ้นมา สร้างเป็นอาชีพใหม่ อาชีพเสริมเป็นรายได้ขึ้นมานะคะ เหมือนกับขุมทรัพย์ตรงนี้บางทีอาจจะอยู่ในตัวคุณในพลังของคุณในพรสวรรค์ของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณจะทำมันขึ้นมาตรงนี้ Responsibility นะคะ ชาวตุลเป็นคนที่อาจจะเหนื่อยในเรื่องงานหน่อยนะในเดือนนี้นะคะ มีความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณนะคะ กับหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าบางคนเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ responsibility ตรงนี้นะคะ คุณต้องรับผิดชอบเยอะนะ คุณถึงต้องสู้นะคะ เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังคุณนะ แล้วคุณก็ต้องสู้เพื่อตัวคุณเอง เพื่อความฝันของคุณด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้กับชาวตุลนะ ตรงนี้นะคะ สำหรับใครอยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ